ไทยซัดญี่ปุ่นจังๆ ลั่นเรียกร้องให้ตายก็จะไม่เปิดด่าน พร้อมยืนยันปิดด่านตายถาวรจนกว่าเขมรจะพังพินาศ โดยงานนี้ไทยก็ขยับแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีข่าวช็อกเมื่อไทยเขมรแอบจับมือรับเปิดด่านผ่านข้อตกลง จี บี ซี จนทำเอาคนไทยทั้งประเทศทัวร์ลงอย่างหนัก อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยว่ามีประเทศที่สามนั่นก็คือญี่ปุ่นที่พยายามกดดันไทยให้เปิดด่านเขมรอีกครั้ง เพราะกระทบอย่างหนักหลังปิดด่านไปโดยด้านสถานทูตญี่ปุ่นทั้งไทยและเขมรก็ออกมายอมรับอย่างไม่อ้อมค้อมว่าการปิดด่านชายแดนไทยเขมรที่กินเวลายาวนานได้สร้างปัญหาหนักให้กับบริษัทญี่ปุ่นที่ลงทุนในกัมพูชาภายใต้นโยบาย Thailand Plus One เพราะไม่เพียงทำให้การดำเนินงานติดขัดแต่ยังทำให้การสร้างงานใหม่แทบเป็นไปไม่ได้แรงงานเขมรมากกว่า แปดแสน คนที่ไหลกลับจากไทยต่างไร้ที่ทำกินในบ้านตัวเองกระทรวงแรงงานเขมรก็ยอมรับว่าแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะหางานรองรับขณะที่บริษัทยักษ์ญี่ปุ่นบางแห่งถึงขั้นเริ่มมองหาพนักงานใหม่แต่ก็ยังติดปัญหาใหญ่จากการปิดด่านด้านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นยังยืนยันว่ารัฐบาลญี่ปุ่นพร้อมช่วยเหลือด้านการฝึกอาชีพแก่แรงงานแต่ปัญหาหลักจริงๆคือการขนส่งอะไหล่และวัตถุดิบจากเขมรเข้าสู่ไทยเพื่อให้สายการผลิตไม่สะดุดและนี่คือสาเหตุที่ญี่ปุ่นร้องขอให้ทั้งสองประเทศหาทางออกอย่างไรก็ตามนะครับหลังมีประเด็นดราม่าดังกล่าวก็ได้มีทางด้านแม่ทัพภาคที่สองออกมาเตือนรัฐบาลทันทีว่าอย่าไปใจอ่อนเปิดด่านให้เขมรเด็ดขาดให้นึกถึงสิ่งที่พวกมันทำกับคนไทยประเทศไทยเอาไว้มันไม่คุ้มและจะสนับสนุนบ่อนให้มันสูบเงินคนไทยเพื่อซื้ออาวุธทำร้ายคนไทยอีกต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับต่อมาทางด้านนายกอนุทินก็รีบออกตัวปฏิเสธข่าวเปิดด่านทันทีหลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวเรื่องการผ่อนปรนเปิดด่านชายแดนจันทบุรีตราดว่าทำไมข่าวออกไปอย่างนั้นก็ไม่รู้เท่าที่ผมดูแล้วด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังไม่ได้พูดอะไรใช่ตัวตนขนาดนั้นซึ่งทุกอย่างเราต้องคำนึงถึงประชาชนไทยเป็นหลักก่อนอยู่แล้วและถามถึงกระแสการต่อต้านการเปิดด่านนั้นนายอนุทินกล่าวว่าขอให้ผมเข้าไปรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการก่อนตอนนี้เรายังไม่สามารถให้นโยบายอะไรได้และการกระทำต่างๆในตอนนี้ยังถือว่าอยู่ภายใต้รัฐบาลปัจจุบันอยู่ยังไม่ใช่รัฐบาลของผมส่วนท่าทีของพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคสองที่ชี้คำถามเรื่องการเปิดด่านเพราะอาจจะมีเบื้องหลังเป็นการสนับสนุนการขนย้ายแรงงานแบบเถื่อนนายอนุทินก็กล่าวว่าเท่าที่ผมทราบคือไม่ได้อยู่ดีๆจะไปเปิดด่านได้เลยเพราะต้องมีการบรรจุวาระข้อกฎหมายหรือโครงแผนอะไรที่ชัดเจนไปหมดซึ่งต้องรอคณะรัฐมนตรีของผมเข้าปฏิบัติสิทธิ์ก่อนเป็นทางการก่อนเพราะยังไม่สามารถไปสั่งการหรือให้นโยบายอะไรได้นอกจากนี้นะครับต่อมาเลยสดสดร้อนร้อนในวันนี้ สิบสาม กันยายนด้านกระทรวงต่างประเทศก็ออกมายืนยันว่าจะไม่เปิดด่านไทยเขมรแม้ญี่ปุ่นเรียกร้องแถมลั่นมีสามเงื่อนไขหากยังไม่บรรลุการเปิดด่านก็เป็นเพียงแนวคิดโดยจากประเด็นดราม่าร้อนแรงที่ลุกลามไปทั่วโลกออนไลน์เมื่อชาวไทยจำนวนมากแห่เข้าไปถล่มเพจสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ทำให้ล่าสุด เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ด้านนายนิกรเดช พลางกุระ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ได้ออกมาชี้แจงในระหว่างการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ โดยระบุว่าประเด็นทั้งหมดเกิดขึ้นจากเรื่องห่วงโซ่อุปทานข้ามพรมแดน ทราบว่าญี่ปุ่นมีความเดือดร้อนจากกรณีที่ชายแดนปิด และการลงเฟซบุ๊กเป็นไปก็เพื่อยินดีที่จะมีพัฒนาการในเชิงบวก โดยสิ่งที่เราได้แจ้งและจะทำความเข้าใจกับฝ่ายญี่ปุ่น คือกระบวนการนี้ใช้เวลา ซึ่งหากดูผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ไทยเขมร สมัยพิเศษครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกาะกง ประเทศกัมพูชาดีๆ การเปิดด่านจะมาพร้อมกับเงื่อนไข สาม ข้อ ได้แก่การเก็บกู้ทุ่นบึ้ม การปรับอัตราอาวุธ การปราบปรามสแกมเมอร์ แต่ตราบใดที่ สาม ข้อนี้ไม่เกิด การเปิดด่านก็เป็นเพียงแนวคิด โดยสำหรับการตอบข้อซักถามสื่อมวลชนของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไทย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแถลงถึงผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ไทยเขมร สมัยพิเศษครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกาะกง ประเทศกัมพูชา โดยกระทรวงการต่างประเทศยินดีต่อผลการประชุมที่ทั้งสองฝ่าย ยืนยันความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และเห็นชอบร่วมกันในหลายประเด็น ซึ่งถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญโดยนายนิกรเดชยังกล่าวว่าตามที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ชี้แจงไปแล้ว ยังไม่มีการเปิดด่านในขณะนี้ และจะไม่มีการผ่อนปรนส่งสินค้าใดๆ หากไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญในสามเรื่องได้แก่การถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ชายแดน การร่วมกันเก็บกู้ทุ่นบึ้ม และการปราบปรามสแกมเมอร์ในระดับที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันได้และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวอีกว่าการหารือ จี บี ซี เป็นความสำเร็จในการใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ปัญหาระหว่างกัน สิ่งที่จะทำให้การเจรจาครั้งนี้สำเร็จอย่างแท้จริง คือความจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลงของฝ่ายเขมร ซึ่งจะต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดต่อไป โดยการประชุม จี บี ซี สมัยพิเศษครั้งต่อไปจะมีกำหนดใน สามสิบ วันหลังจากนี้ ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพและนอกจากนี้เองนะครับ ก็ได้มีด้านอาจารย์เดชา ก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าญี่ปุ่นอาจคือเหยื่อต่อกับการขอความร่วมมือกับไทยให้เปิดด่านกับเขมร เพราะความจริงคือบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นในเขมร แค่ขอให้ไทยช่วยหาทางแก้ปัญหาการขนส่งชิ้นส่วนอะไหล่มาประกอบสินค้าในไทยหลังจากด่านถูกปิดยืดเยื้อเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าบิ๊กเล็กกระโดดรับปากเต็มปากเต็มคำ แถมใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างดันเปิดด่านทางบกให้เขมรทั้งที่ยังมีเส้นทางเรือ ซึ่งกองทัพเรือไทยยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่คำถามคือทำไมต้องทางบกเท่านั้น ทำไมต้องสร้างตัวเลขเว่อร์ๆอย่างค่าขนส่งเดือนละห้าร้อยล้านบาท ที่ฟังยังไงก็ไม่สมเหตุสมผล คำตอบมันชัดว่านี่คือการปูทางช่วยเขมรล้วนๆ ไม่ใช่เพื่อญี่ปุ่น แต่กลับเอาญี่ปุ่นมาเป็นตัวบังหน้า และผลคือทันทีที่คำชี้แจงนี้ออกมาคนงานเขมรกว่า เจ็ดหมื่น คนได้แห่ทะลักพรมแดนเตรียมบุกเข้ามา หางานในไทยกันเพียบ ทั้งที่แรงงานไทยเองก็ตกงานกันเป็นล้านล้าน โดยภาพนี้มันชัดกว่าแค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือการเปิดทางขายชาติแบบซึ่งซึ่งหน้า การที่ญี่ปุ่นออกมาขอบคุณรัฐบาลไทยก็จริง แต่กลับกลายเป็นโดนด่าเละ เพราะคนไทยรู้ทันว่ามันมีสามเสือกอยู่เบื้องหลัง และยังมีกลุ่มทุนเจ้าสัว นักการเมืองเลว และทหารสายพาณิชย์ที่เอาญี่ปุ่นมาอ้างเป็นเหยื่อ เพื่อหาข้ออ้างช่วยเขมรในเวลาที่ประเทศมันแทบล้มละลาย นี่แหละความจริงที่เจ็บปวด นักการเมืองไทยทุกพรรคไม่มีปัญญาแก้เกมเขมรได้สักราย สุดท้ายก็แค่แข่งกันขายชาติ แข่งกันทำให้ประเทศนี้หมดศรัทธา สุดท้ายนักลงทุนต่างชาติและประชาชนก็กลายเป็นคนแพ้ตลอดกาล และอย่าลืมต่อให้ภูมิใจไทยมีนายก แต่ก็ใช่ว่าจะนั่งเก้าอี้ได้นาน เพราะเจ้าสัวใหญ่จริงๆเขาเลือกอยู่แล้วว่าเพื่อไทยให้ผลประโยชน์มากกว่าเสมอ
អូយច្រើនណាស់បងប្អូនជឿជាជនយើងផងទៅច្រើនណាស់។
ឲ្យជួយព្យាយាមពីរជួរព្យាយាម។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama